คือเอาผู้นี้เฮ็ดคืออยู่
คนเฒ่าคนหนุ่มเฮ็ดมันต่างกันอยู่เนาะ ทางบ่
ครับ เบิดบ่นี่ แมลงนี่ เบิดทุกคนนี่เบิดบ่ โอ้ เก่งเก่งเก่ง สบายดีเด้อลูก
สวัสดี
อ๋อ หมากม่วง ได้กินอยู่บ่เจ้ากะ?
บ่เคยกิน.
บ่เคยกิน เอาบ่ เอาไปกินเอาบ่?
เคยกินแต่หมากม่วง.
โอ้ หมากใหญ่ดีเนาะนี่ พอดีแม่ตู้ลาวเอามาให้พี่น้องเอ้ยเนาะ แม่ตู้ลาวมีน้ำใจพี่น้องเอ้ย บ่าวยาวสิเอาหมี่ลาวก่อน ตู้เอ้ย มา มาเอาหมี่พี้มา จะมีน้ำใจ เฮาก็มีน้ำใจกันนะ มา
เห็ดเพาะออกแล้วพี่น้องเอ้ย
ค่าหมากม่วงเด้อ บ่มีเงินให้ เอาหมี่ให้ก็ได้ป่ะ
ให้ก็ได้
เอาหมี่พอมื้อได้ต้มกินเอา กินกับข้าวได้อยู่บ่นี่
ได้
ใช้บัดนี่ บ่มีแนวใส่บัดนี่ เอา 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 ฮุบเอานี่ เอา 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 หาหมี่เด้อ บ่มีเงินให้มื้อนี้ เบิดเงินแล้ว
ขอบมกขอบใจ
เอา เอา อีกสองห่อ
บุญชูเจ้าเด้อ ตะหนักต่อไปก็
โดย โดย โดย
ให้ได้ไปมาเลย
กินบ่ มีอยากบ่
ให้มาได้มาสร้างมาสา ให้บ้านเมืองเฮาให้
ขอบใจแม่ตู้คือกันเด้อ
โอเค แป๊บนึง
ขอบใจ ขอบใจคือกันเนาะ ไป ย่านว่ามันค่ำมันมืด ทางเมือตู้เด้อ
แลกกับหมี่ได้บ่? ได้บ่? บ่าวยาว เอาหมี่มาให้แหน่แก๊สหนึ่ง
ไผอันนึ่งข้าวนี่ เจ้าเองบ่นี่ โอ้ นึ่งข้าวก็เป็นเนาะเจ้าเนาะ สุกอยู่บ่ นึ่งข้าวสุกอยู่บ่ เออ พี่น้องเอ้ย ไผซื้อเสื้อมาให้คืองามแท้ ฮะ
บ่จักชื่อ
ไผบ่จักชื่อลาวซ้ำ บ่จักชื่อ คือเอาของเพิ่นซะ
บ่จื่อชื่อ
อันลุงอันตุ้ยๆ ใหญ่ๆ บ่ โอ้ ข้าวยังบ่สุกเนาะ
บ่
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง อันนี้แม่เอ้ย อัน ຫຼັກອັນນີ້ນີ້ ຊຸມເຮົາຂຸດອອກໄດ້ບໍ່? ຫຼັກໜຶ່ງ
ໄດ້ ມັນເປັນ
ມັນລົດຊຸມເຮົາອອກເຂົ້າຍາກເດ້ ແຕ່ມັນຂູດຈືດເດ້. ມາດີກວ່າໄໝ ຄັດຂຸດອອກໃຫ້ລາວບ່າວແດ່. ມານີ້ ມານີ້ເຈົ້ານະ. ຂຸດເປັນບໍ່? ເອົາຫຼັກດຽວນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າລົດຊຸມເຮົາອອກ ມັນອອກຍາກ. ສະບາຍດີເດີທາງນ້ອງເນາະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີແມ່ ສະບາຍດີເດີພໍ່ເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລາວມາແຕ່ໄຮ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຮຶບ ຮຶບ ຂຸດຈິລໍເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕຸ້ຍ ຕຸ້ຍ ຮຶບ ຮຶບ ນ້ອງແທວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດຄູ່ສູ່ທຸກຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ພໍດີ ພໍມຸດບໍ່ລູກ?
ໂດຍ.
ລະວັງມັນກັດເດີ. ຫ້ວຍ ຫຼາຍສິບປີແລ້ວນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄັບ ໂອ້ ຄ່ອຍໆຂຸດກໍໄດ້ຫຼະ ຄ່ອຍໆຂຸດກໍໄດ້ ບໍ່ຟ້າວກໍໄດ້ ຄືວ່າມັນມີມົດເນາະ. <laughs>
ເຈົ້າຢາກເວົ້າໃຫ້ຟັງ ເຈົ້າກໍບໍ່ເປັນຊິເວົ້າອີກ. ມັນເປັນເດ້ ແຕ່ວ່າມັນໄຂ່ບໍ່? ມັນເປັງອອກທີ່ບໍ່?
ເກັ່ງ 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 ເກັ່ງ.
ທ້ອງໃຫຍ່ບໍ່? ໂຕບວມ ໂຕບວມໄປເລີຍນະ.
ຄັບ ຫຼັກນີ້ເພິ່ນເປັນຫຼັກແດນພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນຫຼັກແດນ ຫຼັກຮົ້ວ. ລົດມັນອອກແລ້ວມັນຢາກ ມັນຂູດຈືດພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍໃຫ້ທາງອີ່ຫຼ້າແທວ ແທວບໍ່ລູກ ຄືແຖວ?
ໂດຍ.
ໃກ້ນີ້ ແລ້ວກະຈາດນີ້ບໍ່?
ເອີບ ຂຸດອອກ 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 ຄຸຍ ເອີບ ດຶງ ເອີບ ເອົ້າ ອອກງ່າຍແທ້. <laughs> ໂອເຄ ຖົມໄວ້ບາດນີ້.
ໂດຍ.
ຖົມໄວ້ ຖົມໄວ້.
ຕົວນີ້ຊິເອົາໃຫ້ເຈົ້າບໍ່ກິນບໍ່?
หมดบ่ เอาถมได้ทำไหนนึงก็พอแหละเอาหมดกัดเกิบเจ้าไปใช้
ไม่ตู้ขายที่ขายจะได้
อยู่เฮือน
คือบ่ใส่เกิบใช่ยังนี่
ไปไกลๆบ่ถือเกิบก็ได้
พอละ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 ไปพอละ โอเค หมดกัดที่เพิ่น เอามาเก็บออก เก็บออกไหมนี่ เก็บถิ่มผู้ ลึกใส่หัวเบาเลย
ให้กินกล้วย
เอาเดี๋ยว บ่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  ก็ยังปานใดดอกเนาะ ไปหนึ่งเขาพอแล้ว โอเค โอเคหมดหลายเนาะ
โดย
เรียบร้อยเนาะ มืดตื่นตาบัดนี้เรื่องชื่อเรื่องสาวน้องเพื่อนชานเพิ่นก็ ยังคือเก่าอันนี้หน้ายังเพาะ 58เนาะ งามเนาะพี่น้องเอ้ยเจ้าไปเอามาได้ใช้นี่นะ ซื้อเพิ่นบ่ เบิดแต่บ่ไม้คือบ่ไม้อีก เบิดแต่บ่ไม้เจ้า ยันมาเฮ็ดอันว่าอัน เฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานนะพี่น้องเนาะ นี่ก็มันดอกบ่ได้ประมาณจักปีแล้วแม่เฮือนหลังนี้นะ
ได้ละ4-5 ปีกว่า
4-5 ปีกว่า ดอกบ่ได้เนาะ ยามลมมาคักนี่ ว่าเด้อีหลานั่งดีๆลูกนั่งดีๆ งามๆเลย จังเสื้อผ้าเปื้อนบ่ เสื้องามขนาดเนาะ ถือว่าเฮือนซานน้องเพิ่นก็ยังคือเก่าพี่น้องเนาะยังนี่ ยังบ่มีหยัง ยังแบบว่า เปิดไปเบิดนะพี่น้องเนาะ ก็ย้อนบ่มีเงินมีคำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะจังได๋ ห้องน้ำห้องในน่ะใช้ได้บ่ ห้องน้ำห้องในใช้ได้บ่
ใช่แล้ว
ใช้อยู่เนาะโอ้ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวกินกับหยัง ยังบ่ฮู้ซ้ำมันนึ่งข้าวกับหยังบาดนี้ กับแจ่ว บ่จับแจ่ว
ตามอายมาหั่นนี่
มีตับมีไตอยู่เนาะ มีแล้วบ่เอาให้ต้มกินเบิดเลย ยังอยู่บ่ คำย่างแล้วบ่าวบ่ให้เด้ <laughs> เอา ให้น้องเพิ่นพอได้กินแหละพี่น้องเนาะให้ยีดอก จักหอจักไหลเนาะ จะมาที่อันงัวควายบ่เข้าบ่ซะ ส่วนให้เจ้าน่ะ เฮ็ดหัวไว้บ่ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนไว้เนาะ อีหล่าเข้าโรงเรียนปหยังนะ
ป.4
ป.4
โดย
เก่งเด้อเนาะเรียนหนังสือเก่งเด้อเนาะ
บ่ได้เก่ง
เก่งกว่า ผู้ชายนั่นเข้าล่ะบ่ ผู้ชายเข้าโรงเรียนอยู่บ่ผู้ชาย
ตรียม
ป.1
ป.1
โดย
จ้ะ โอ้กดข้าวเจ้ายังบ่สุกอยู่บ่ล่ะใช้น้ำหม้อหนึ่งหลายโพดนะหมอนี่
มันผิวลายแต่มันผิว
อ๋อเป็นน้ำหม้อหนึ่งเนาะ
เป็นน้ำมัน
เป็นน้ำหม้อหนึ่งพี่น้องเลยเนาะ <sighs> โอ้หมอน้อยกะ ติดแม่เจ้าเนาะเพื่อนนะ
โดย
ติดแม่พี่น้องก็ติดแม่ติดแม่ ทางแม่อันเอาตลอดเอาแต่น้อยบ่แม่เอาแต่น้อยพุ่นบ่
โดย
เออ เพราะมันพออัน นั่นล่ะบ่อันนี้ มันพอซิกแล้วบ่
บ่ได้ซิกดอก
ปีนแล้วบ่ เธอ ข้าวลองข้าวแลงเราก็ยังบ่ได้กินได้นี่พี่น้องเนาะ จ้าจ้า อีหล่าแล้วถีบมันหยังจะมีบ่ดุ
บ่มี
บ่มี
โดย
อยากไล่รถถีบมันหยังขี่ไปโรงเรียนอยู่บ่
บ่เคยได้มีเลย
บ่เคยมีเลย
โดย
อยากไล่อยู่บ่ดุ หึ
อยากได้แต่
อยากไล่อยู่เนาะ
ซื้อ
ขี่เป็นอยู่บ่
บ่เป็น
อ๋อ ขี่ก็บ่เป็น
โดย
เพราะว่าเราบ่เคยมีเนาะ
โดย
กระบะกระเบาะน้องมันพี่น้องเนาะ ก็คือ อยากให้น้องเพิ่นได้รถถีบเป็นหยังก็ได้แต่ว่าเน้นสำคัญก็แม่นเรื่องเรือนเรื่องซานนี่แหละพี่น้องเนาะตอนนี้ นี่แหละ คนเราพี่น้องเอ้ย ต้นทุนบ่ส่ำกันเนาะ เจ้าไปหยวมเบิ่งน่ะบ่น้ำใน
เคย
หยวมเบิ่งนะ
โดย
หยวมแล้วเนาะ เอามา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  ได้กล้วยมาได้ไสข่อยมีหมกม่วง
แค่กะลีเนาะเหลือมเชื่อมอยู่ เด้อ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 เดี๋ยวกล้วยเด้อ
<coughs> ปีนี้หมกม่วงนั่น อยู่ไสก็พอได้กินพี่น้องปีนี้ หมกม่วงหลาย
มาดีเด้อพี่น้องเด้อ
หาซื้อนี่บ่ ขายนี่บ่ได้
มาใช่
<coughs> จักเราไปอะไรมาไส ໃຫຍ່ກໍໃຫຍ່ດີເດ້.
ໂອ້ ໂອ້ ຫອມ ໝາກມ່ວງໃຫຍ່ບໍ່ນີ້?
ບໍ່ແມ່ນ.
ແມ່ນເດ້ນີ້.
ໝາກອອງລອງ.
ໝາກມ່ວງອອງລອງ.
ອອງລອງ. ອັນນີ້ນີ້ ຈັບມາໃຫ້ບ່າວເບິ່ງດ້ວຍລະ.
ໄປເຮັດຂອງຂ້ອຍ.
ຈັບໝາກນີ້ມາໃຫ້ບ່າວເບິ່ງ ໝາກໃຫຍ່ໆນີ້ ຈັບໝາກໃຫຍ່ໆດ້ວຍ. ນີ້
ໝາກມ່ວງອອງລອງ.
ໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໝາກມ່ວງເປັນຫຼາຍພີ່ນ້ອງໃນປີນີ້ <coughs> ຂາຍກໍບໍ່ໄດ້ ພໍໄດ້ກິນຢູ່ <coughs> ມີແຕ່ເອົາໄປຕົ້ມ ເຮັດອັນໝາກມ່ວງອີ່ຫຍັງ ເພິ່ນເອີ້ນໝາກມ່ວງກວນບໍ່ ບໍ່ແມ່ນວ່ານະ ຜູ້ດີຈະເພີ່ມນີ້ນະ ຜູ້ດີຈະເພີ່ມ ເຮົາໄປຕົ້ມ ຕົ້ມແລ້ວກະສະລາວນ້ຳ ສະລາວເກືອ ແລ້ວກະຕົ້ມໃສ່ນ້ຳຕານໜ້ອຍໜຶ່ງ ບໍ່ໜ້ອຍໜຶ່ງແຫຼະ ໃສ່ໜ້ອຍ ຊິຫວານ ແລ້ວຄົນມັກ ແລ້ວກະໄປຕາກແຫ້ງ ເອົາໄປຕາກແດດຈັກສອງແດດ ແລ້ວມາຫຍ້ຳກິນກຶບໆໆໆ ທີ່ເພິ່ນຂາຍເດ້. ຂ້ອຍເຮັດເປັນນະ. ຂ້ອຍເຮັດນະ ແຕ່ເຈົ້າຄືຊິບໍ່ກິນດອກ ເຈົ້າຂີ້ດຽດຂ້ອຍ.
ປານນັ້ນ ເມຍຂ້ອຍເຮັດຢູ່.
ຮະ ເມຍເຈົ້າເຮັດເຈົ້າກິນບໍ່?
ໂອ້ ກິນແລ້ວ. ເບິດເມຍຂ້ອຍ. ນັ້ນແຫຼະ ໄອ້ເຈ້ຍນີ້ເບະເອງເລີຍ.
ຍ່ອງ ຍ່ອງ ຍ່ອງເມຍເລີຍດີວ່າເນາະ ເມຍລາວງາມທີໜຶ່ງພຸ້ນເດ້ໃນໂລກນີ້. <laughs> ມື້ເຈົ້າເຂົ້າໂຮງຮຽນບໍ່ລູກ?
ພັກແລ້ວ.
ພັກ.
ໂດຍ.
ຄືພັກ?
ພັກແລ້ວ.
ວັນຫຍັງມື້ອື່ນນະ?
ບໍ່ຮູ້ຫຍັງ.
ຫຶ?
ບໍ່ຮູ້ຫຍັງ.
ບໍ່ຮູ້ວ່າວັນຫຍັງເຈົ້າ?
ວັນພຸດ.
ວັນພຸດ.
ໂດຍ.
ມື້ນີ້ແຫຼະວ່າວັນພຸດ.
ໂດຍ.
ມື້ອື່ນນີ້ນະ?
ມື້ນີ້ວັນ
ມື້ອື່ນວັນຫຍັງ?
ວັນພະຫັດ.
ມື້ອື່ນວັນພະຫັດເນາະ.
ໂດຍ.
ຈ້າ ຈ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ກໍຖືວ່າຄ່ຳມືດຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະສອບຖາມນ້ອງມັນ ກໍຖືວ່າມື້ນັ້ນນ້ອງເພິ່ນກໍຂະຫຍັນໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕັກນ້ຳຕັກໃນຊ່ອຍຖັງນ້ຳຖັງໃນນີ້ ໂອ້ ປະລຸກກຸກກົວເນາະ. ຖືວ່າຂະຫຍັນໝັ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເກັ່ງໆ. ໝາກມ່ວງນີ້ທາງແມ່ຕູ້ເພິ່ນນຳມາໃຫ້ ກໍເລີຍເອົາມີໃຫ້ລາວ ຫຍັງ ພວກມ່ວງ ມ່ວງພໍໄດ້ກິນຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄຳວ່າຜູ້ໃດໝັ່ນເຮັດກໍເຮັດໝາກມ່ວງກວນພີ່ນ້ອງເນາະ ຕາກແຫ້ງແຊບເນາະ.
แต่ว่าคือบ่ยาวนี่สิบ่มีเวลาหรอกเนาะ คือแม่น้องอันแรปเตอร์ก็โอ้ยยากลูกพี่น้องเนาะเขาสิบ่มีเวลาฮอดกินข้าวเนาะเข้าใจเพิ่นอยู่ เอ้ามีแต่ว่า ทางน้องเพิ่นนี่ เรื่อง เบิ่งรถถีบก็บ่เคยได้จักเทื่อว่าซั่นเนาะปั่นก็บ่เป็นเนาะ
โดย
เคยปั่นของหมู่บ่
บ่เคย
ยู่ได้ยู่ก็ยู่บ่ ยู่ก็บ่เคย
บ่เคย
เออ อันนี้ก็ลูกตัวนี่ ลูกหลายคนดีเรานี่เนาะ <coughs> หลายหลายหลายพี่น้องลูกเรา สุกแล้วบ่ข้าวนะ สุกแล้วบ่ สุกแล้วก็ช่วยใส่ติ๊บเลยมาลูกมา เอาติ๊บข้าวมาใส่มาลูกมา เป็นบ่นี่ช่วยใส่เตียงนี่ เออ ช่วยใส่เตียงเลย
ก็
เอาน้ำมาให้น้องมาลูกมา
กินเอากระสอบ
สุกสุกข้าวเราสุกพี่น้องเลยเนาะ จังหน่อยมื้อเฮาก็สิได้ออกเมื่อเลยพี่น้องเพราะว่าฝนตกแฮง ทางเมือเนาะเปื้อน ประดัดเปิดปีดพี่น้องเมือมันยากเนาะ
โดย
แม่กระเป๋าไหม
ใช่เราว่าเรานึ่งข้าวช่วยข้าวเป็นเนาะ ลองโซ่สีมือให้เบิ่งเลยเนาะ
โอ้ครับแล้ว
เออ มันสุกอยู่บ่น้อง สุกแล้ว เออ ครับ เตียงใหญ่กว่าเราอีกเนาะ อันเตียงมันสูงกว่าอันหน้าเอิกเราสิดอก น้ำบ่นะ
เด้อ
ครับเอามาครับ โอ้ติบเข่าบ่เตียงซื้อมาวันนั้นได้เนาะ
แม่
งามขนาดพี่น้องเลยเนาะ โอ้คักกะทางนั้นเนาะ ครับ โอ้ ใช้ไม้กระลามบ่เนี่ย
บ่
อ้าวบ่ได้มีไม้กระลามบ่ เฮ็ดได้ไดซะ
เออให้เพิ่นเฮ็ด
เพิ่น เฮ็ดได้ไดน่ะบ่มีไม้กระลามนะ
หาใช้กระดาษ
เพิ่นเฮ็ดได้บ่มีไม้กะลามบัดนี้เฮ็ดได้บัด ต้มมีบ่ ต้มบ่มีเช้ามีให้นี่
โอ้คักแล้ว
กินบ่ต้มมีพ่อ
เอามามี่
บ่อยากบัดนี้ ใส่หัวปัดๆอยู่ <laughs> เบื่อต้มมีหรือบ่ เบื่อแล้วบ่
เบื่อแล้ว
โอ้ เอาเนาะ แต่เนาะเพิ่นบ่อยากกินต้มมีเฮาพี่น้องเอ้ย
<laughs> น้อยใจบ่
น้อยใจแล้วบัดนี้
ขึ้นนี่
ดูทำทางเนาะ
ครับโอ้เราเฮ็ดแบบซี่
ใช่เฮ้ยบ่มีไม้
เว้าหยังนี่เว้าใจปลาซิวปลาซิวนี่ใจน้อยนี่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 
สบายดี
ใหญ่แต่โตสิได้อะ
โอ้ยไปตัดมาจังไผพุ่นแล้วบ่ยาวเอ้ย
ตัดโลดเจ้านะ
ฮะ เอาอดีได้เฮ็ดไม้กะล่ำ
เออ ไม้กะล่ำบ่
แม่น เอ้าอดีได้เจ้าบ่เคยเฮ็ดบ่
เคยอยู่
แน่นั่นแหละ ไม้กะล่ำช่วยเข้า
นี่เป็นคือเฒ่าอันนั้นได้เนาะ เฒ่าหยังเกาะ
เฒ่าใด
เฒ่าหยังเกาะที่เราไปปราบช้างนะ ที่เรากินข้าวเราเอาไม้ไปอันช่วยข้าวมีพละกำลังนะโอ้คักครับ ฮอดพุ่นได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
เนาะบ่ได้อยู่ในอันหมวดช่วยเข้าชัก
บ่ หมวดช่วยข้าวคือกันเด้
อ๋อคือกันบ่
เออ อันเดียวกัน
สักแล้วจ้ะ
เฒ่าไปซั่น เฒ่ากะกำบ่ยังบ่ได้เอา
กะกำกะดำ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
ใช่เฮ็ดหยัง
เอาผัดให้มันหายร้อนเด้
พิธีเพิ่นบ่
เออ
โอ้
ถ้าว่ามันเปียกมันสิชืดเด้
บ่
ถ้ามันร้อนแฮงเหื่อมันออกได้บ่เนี่ย
บ่ครับ เหื่อ
เหื่อเข้าเด้มันร้อนหายร้อน
เฮ็ดได้อ่ะเฮ็ดได้อ่ะฮึบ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 
ได้กินม่วงกับข้าวแล้วข่อย
กินม่วงกับข้าวอีกแล้ว
โอ้
เออโอ้ทางนั้นก็นั่งกำลังใจแตกโคบอยู่พี่น้องเนาะ
สู้ๆไอ้นี่
สู้ๆให้มันด้วย
วันนี้
ครับ เรียบร้อยพี่น้องเนาะยังบ่เรียบร้อยยังบ่ได้ใส่ติ๊บอยู่เนาะเจ้าก็ใส่ทีละน้อยลูก ใส่บ่เนาะมื้อนี้
มันบ่ได้เบิดเด่น
ฮะเบิด
มันต้องสองติ๊บ
เออมานี่น้องควานน้องควานมาซอยแน่บ่คือดอกบัดนี้ครับมันเหียแล้วอะ เออ
ต้องเอาอีกติ๊บ
มาน้องควานซอยก่อนพี่น้องเอ้ยไล่ได้นี่แล้วอะ สิเหียนะเพราะว่าก้อนเข่านี่มันใหญ่กว่าหัวเราเลยพี่น้องเอ้ย
มา
มา ຄືເຮົາຜູ້ນີ້ເຮັດຄືຢູ່.
ຄົນເຖົ້າຄົນໜຸ່ມເຮັດມັນຕ່າງກັນຢູ່ເນາະ. ທາງເວົ້າ
ຮຶບ ເບິດບໍ່ນີ້ ມື້ແລງນີ້ ເບິດທຸກຄົນນີ້ເບິດບໍ່? ໂອ້ ເກັ່ງ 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 ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ນ້ອງກໍຖືວ່າຊິຂຶ້ນຢູ່ກັບອາຫານ ແຕ່ອາຫານແຊບນີ້ເບິດເດ້.
ໂອ້ ປີ້ງຕັບ.
ກັບອາຫານບໍ່ແຊບຈ້ຳແຈ່ວນີ້ກໍບໍ່ປານໃດເດ້.
ເກັ່ງ ເກັ່ງ ໄປໃສນະ? ຢ່າພ້າວ ໂອ້ຍ ໄປນີ້ກ່ອນເນາະ. ໂອເຄ
ໃສ່ກິນມ່ວງ.
ເອົາ ໂຈ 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 ກະຕອກ ກະຕອກ ເບິ່ງ ເອົາອີ່ໃຫ້ລາວອີກກ່ອນ ລາວບອກກໍໃຫ້ເກົ່າແຫຼະ.
ບໍ່ຕາມສະບາຍ.
ຕາມີແຕ່ວ່າມັນຝົນຕົກແຫຼະ ມີແຕ່ລາວວ່າຊິອອກເມືອກ່ອນເດີທາງນ້ອງພອນ ບັດນີ້ເນາະ.
ຍັງໄງ ບໍ່ໄດ້ເມືອໃດ.
ກໍຊິລ່ຳລານີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ ບໍ່ເມືອ ບໍ່ໄດ້ເມືອໃດ.
ບໍ່ເມືອ ບໍ່ເມືອຊະ ອ້າຍຍັງບໍ່ໄດ້ເມືອເດີຊະເດີ.
ເມືອໄປວ່າ
ໄປຍັບໄປແກ່ນ້ອງກວ່ານະ.
ຍັງບໍ່ 2 ທຸ່ມເນາະ.
ຢ້ານວ່າຢາກໄປນ້ອງຈັນນ້ອງຈິນ ເຈົ້າບໍ່ໄປບໍ່?
ກໍເວົ້າໄປ ເວົ້າໃຫ້ຈົບຊະໄປ.
ເອົາ ມີພາກັນຕົ້ມກິນເດີ ເວົ້າໃຫ້ພໍ່ລາວກິນໃສ່ຫົວປັດໆໆເລີຍວະ. ລາວບໍ່ກິນໝີ່ເຫລອ? ກິນບໍ່ໄດ້ ຜິດຂອງ. ເອົາ ມີແຕ່ວ່າມື້ອື່ນພໍ້ກັນໃໝ່ເນາະ. ມື້ອື່ນພໍ້ກັນໃໝ່ ເອົາໄວ້ຕົ້ມກິນຍາມໄປ ແມ່ລາວໄປປັກເຂົ້າ ໂອ້ຍ ກິນເຂົ້າກັບຕົ້ມໝີ່ກໍລອງເຂົ້າລົງຍ້ອນເດ້ເນາະ. ແຊບເດ້ເນາະ ອາຫານຊັ້ນເລີດເດ້ນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ມີແຕ່ສະບາຍດີເດີນ້ອງເດີ ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ. ໂດຍ ໄປ ພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງມາຍາເອງກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບ ປິດຄລິບ ກະຝົນຕົກຝົນລິນ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ຕົ້ນມະພ້າວກະສູງຂະໜາດເນາະ. ໄປລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ພົບພໍ້ກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ ຄລິບນີ້ຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ ເຈີກັນເດີພີ່ນ້ອງ ໄປລະ ສະບາຍດີ.